โอ้กระทิง
สิบ ไหน
สามตัว
ไหน อย่าไปแหย่งมันดิ
เฮ้ยมีมีมนุษย์กบเป็นเพื่อนเราอยู่ใต้น้ำมันดำน้ำอยู่
เฮ้ยมนุษย์กบนี่ว่ายน้ำเก่งสวัสดีเพื่อน อ๋อผมเก็บตังค์ที่จะไปซื้อเรือโอ้ยหน้าอย่างเธอยังซื้อเรืออีกเนี่ยมันกบน้อย
ดูกระทิงมันดิ มันเดินกวนมากอะเดินแล้วตัวมันโยกอะดึง
ทำไม <laughs>
ดึง
เฮ้ยบ่อน้ำนี้ได้ข่าวว่ามีจระเข้อยู่
ไหน
นั่นคืออ้าวทำไมนกฮูกไปอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยรีบว่ายน้ำขึ้นก่อนนะโดนกิน
อืม
เฮ้ยเอ็มผมเจอ Transformer ด้วย
ฮะ ไหน
บับเบิลบี
โอ้โห
เอ็มผมเจอบับเบิลบี
ตกใจหมด เฮ้ยมันสวยเนาะ
เฮ้ยเร็ว ใกล้ถึงแล้วเนี่ย อืม ที่ผมเงียบไปไม่ใช่อะไรฮะ
กินอยู่ไงเฮ้ย
ดื่มนม
อ๋อนี่เพื่อนเราเท่อะ
เฮ้ยเท่อะ Let's go let's go let's go let's go
ตอนกลางคืนอ่ะผมสู้กับตัวเวทอ่ะแล้วบอทมันมองเห็นอ่ะ มองเห็นในตอนกลางคืนอ่ะแล้วมันมันยิงเวทใส่ผมแล้วผมแทบตายอ่ะผมตายเลยแหละ
เรามองไม่เห็น
ผมผมมองมันไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้โห
เกลียดกลางคืนมากที่สุดในโลก เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ว
โอ้ยไอตัวนี้ตัวนี้ยายาเอ็มยา
แหม
เดี๋ยวโดนคิว ไอ้ไปคิวนะ Enemy spotted โหใช่เลย
โอ้โห
ใช
ไซค่ลอป
เลยขวาโอ้ย ปันนี่
มีไซคลอปอยู่ตัวนึงอ่ะ
มันชื่อ มันชื่อไซคอปเหรอ
ถูก
เฮ้ย Heart Flower มันชื่ออะไรเข้าไปดูชื่อมัน
อย่าไปใกล้มันเชียว
มันชื่อออช
เอ้าใช่เหรอไม่ใช่ไซคลอป
เออออชมันชื่อว่าออช
อ๋อผมใส่จำผิดตัว นี่เหรอ quest เรา
เออมาให้มาเซนตราแคสเซิล
บ้าแล้วจะสู้ไหวเหรอเนี่ย
เนี่ย เขา
แค่ตัวเดียวก็จะตายแล้ว
ทำไมมันที่จริงมันต้องมี quest อยู่ด้านขวามือนะ เออผมดูแผนที่
อืม
เข้ามาด้านซ้ายมือ ทางเข้าอยู่ไหน
โอ้ยหมาเห่าครับหมาบ้านผมเห่า นี่ไงทางเข้า โอ้โห
ทำไมอะ
มีออกอยู่ออกบอสออกอยู่ตัวนึงอ่ะ ยิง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 ให้มันออกมาเฮ้ย stealth stealth
stealth ดิ stealth เข้าไป stealth เข้าไปว้า stealth เข้าไป เอ็ม
อ้ามันจะตาย มันไม่ stealth ไม่ มันไม่ stealth มันไม่ stealth
มันมีลูกหมาเป็นพวกอะ
stealth บ้าอะไรเนี่ยเอ้ยข้ามเลยออกเนี่ยมันไส้อืม
เฮ้ยเฮ้ยฆ่าได้เฮ้ยฆ่าได้เอ็ม เอ็มฆ่าได้ผมว่านะ เฮ้ยฆ่าได้ฆ่าได้เอ็ม
ไปถึง อะไรเนี่ย
เอ็มฆ่าได้เอ็มเอ็มเอ็มฆ่าได้
อ่า เรียบร้อย
ไม่หมาผมตาย เฮ้ยไม่น่าเชื่อฆ่าได้ด้วยเหรอ
ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ยมีเสียงเหมือนคนสู้ด้านบนว่ะ เอ็ม
เออเอ้ยนั่นไงมันสู้กันอยู่
ตัวร้ายมันอะลากให้มันมาดิ
คนสู้คน
ตัวร้ายตัวดีเนี่ย
เฮ้ยตัวดีตัวดีสู้ตัวร้าย
ตัวดีตัวดีเฮ้ยตัวดีไปลากไปลากออกมาไปลากออกมา ไปลากออกมา
เออ อยู่นี่นะอยู่นี่นะให้มันไปไหนนะ
เออ พยายามกดคุยกับมันอยู่ เร็วๆเร็วไปลากพยายามไปลากออกมาให้หมดเลย จะได้ให้พวกนี้เป็นคนสู้สู้แทน
เนี่ย
I don't like hiking I prefer riding ฉันไม่ชอบไม่ชอบไวกิ้งเลย เอ้ย ลากมายัง
ลากมาอยู่เนี่ย
มา เอาละ
เอาเลย
Let's battle อย่างนี้แหละ
เรียบร้อย
ฮะ มีอีกไหมมีอีกเยอะไหม
ข้างในมีอีกอ่ะรู้สึก
มันตามใครมาวะ
โอ้โห
เนี่ยถ้าดันพวกนี้ไปได้นะ
เรื่อยกดคุยมันไปเรื่อยเดี๋ยว เข้าไปเอง
มันไม่ตามผมมาดิมันไปเดินตามทางของมันอะ
กดคุยกับมันดิแล้วมันก็หยุดเองอ่ะ เออเออ
เฮ้ยมันไม่หยุดมันไม่หยุด
เดี๋ยวผมไปหา
เร็ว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 
มาแล้ว
เออ เนี่ยภารกิจเราเสร็จแล้ว
ไอ้กีรตีมัน
มีอีกเยอะไหม มีอีกเยอะไหม ไอ้พวกนี้กินยาอยู่ <laughs> คุยคุยกับมันให้หมด
ผมได้ boomerang ranger อะ damage แปดจุดแปด
เท่ากับอาวุธผมเลย
เอาป่ะ
เออเอาคุณเก็บเก็บไว้ก่อนแล้วผม ผมไปล่อพวกนี้ก่อน
เฮ้ยอะไรอะข้างบนอะ โอ้โหอย่างเต็มครับตอนนี้มีนักเวทหนึ่งตัว
เฮ้ยทำไมมันไม่หยุดเนี่ยมันหยุดโอ้โหมันเริ่มไปไกลแล้วนะเอ็ม
มา โอ้ไกลมาก
เอ็มเอ็มเร็วเร็วเอ็มเอ็มเอ็มเร็วเร็วเอ็ม เร็ว มันตามมาอยู่มันตามมาอยู่มันตามมาอยู่เชื่อผม
มันมัน
เร็ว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 เอ็มเร็ว เร็วเอ็มเร็วเร็ว
คุย มัน มาแล้วตะลุมบอล
นั่นแหละ โอ้มันเว้ยเฮ้ย โอ้ออกมันใส่ท่าเลือด โดนลุมซะ โอ้โหกระดกเลือดใหญ่ โอ้ ดวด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  มันไม่ตามมาแล้วอ่ะ
คุยคุยดิคุย
ต้องกดคุยอีกกี่ครั้ง
ลากลากไว้ลากไว้เดี๋ยวผมไปเอาตัวอื่นมา
มันมีเป็นร้อยเป็นพันเลยหรือ
ไม่รู้ว่ามีอีกอ่ะ
เร็ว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 
นัก ไม่ตายเลย
เร็วเร็วผมกดคุยกับมันเรื่อยอยู่
ผมไปฆ่านักเวทเองดีกว่า
เร็ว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 เอามันมีกี่ตัวในสรุป
ไม่รู้อ่ะมันมีอยู่ตัวเดียวนักเวทเหลือข้างบนเอ้าหมดแล้วนี่หว่า
หมดแล้วใช่ไหม โอเคผม
ไม่ไม่ยังยังมีออกอีกตัวหนึ่งออกตัวใหญ่
มานี่ก่อน พวกนาย
มา โอ้โหสามห้าโอ้โห
เร็วเร็วเอ็ม
โอ้โห
แล้วพวกนี้มันยังอยู่อยู่ กดคุยเรื่อยๆก่อน My sickle is adorable. Are you looking for a weapon? You should visit the weapon shop. I need your help, dude.
ไหน ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ตามตามแผนที่มาขึ้นมาด้านบนอะ
ตามมาดิออกเออ
ตีมันตีหนึ่งทีแล้วเนี่ยเออนะเอ็มมาเร็ว เออนั่นแหละเอ็มมาหมดแล้วใช่ไหมแค่นี้ก็หมดแล้วใช่ไหม
มีอีก นั่นน่ะเห็นป่ะข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงแค่ลากมาแค่นี้ก็หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่หมด
เฮ้ยเหมือนมีใครสลายไปหนึ่งตัวนะ ใครสลายไปเนี่ย หมดยัง
ยังอ่ะ
มีอีกเยอะเหรอพวกนี้จะตายแล้วนะ เราพอเหอะสงสารพวกมัน
มีอีก เราต้องเข้าไปฆ่า
เราต้องฆ่ากันสองคนละพยายามไล่ฆ่ากันเอง
สงสารทำไมเดี๋ยวมันก็หายไปแล้ว
เสียดายจังเลยจะมืดแล้วด้วย ต้องใช้คบไฟ lantern lantern
มาเข้าไปกับผมอ่ะ
มาเลยผมไปพร้อมพร้อมไปกับคุณ ผมพร้อมทุกเมื่อ
แต่ข้างในมันมืดจริงๆอ่ะ
พร้อมทุกเวลา It's too dark to leave it โอ้ย
นี่นะ
แล้วมันให้ไปตรงไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดมีระเบิดกับน้ำ
เอาเอาระเบิดเปลี่ยนระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อมันวนไปหนีอย่างเดียวผมว่านะ เฮ้ยมันวนมันวนแล้วเอ็ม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  เร็ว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  เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ
เฮ้ยมีออกตัวใหญ่
โอ้โห ออกตัวใหญ่วิ่งวนเลยอย่างนี้
โอ้โห
เอ็มเร็ว
พระควะ
ผมอยู่ชั้นบนแล้วอ๋อ
โอ้ยไปยังไงในชั้นบนอ้าจะตายแล้ว
โอ้โหเฮ้ยเจอบอสมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนเว้ย
เจอบอสออก
เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเร็ว
โอ้ผมว่าภารกิจมันให้ฆ่าบอสออกฆ่าทั้งหมดเลยผมว่า
เออ
มันไม่มีตัวเกมปรับ
โอ้โหตายเลย
difficult difficult ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มีเลยนะ
มันกำลังสู้กันอยู่ไอ้พวกนั้นอ่ะ
จริงดิมารีบเข้าไปประตูทางเข้าอยู่ด้านหน้าใช่ไหมโอ้ผมเห็นผมเห็นผ่านกระจก
โอ้ อะ
ผมเห็นผ่านกระจก อันนี้ประมาณห้าโมงแล้วนะฮะ ห้าโมงสี่สิบสองอ่าสวัสดีครับ
เฮ้ยสู้กันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เลยเห็นว่าเนี่ยเนี่ยออกออกตัวสีแดงออกออกบอสออกเนี่ยออกใหญ่สุดเลยอยู่เนี่ย ยิงผ่านตรงนี้ได้บักยิงเนี่ยยิงเนี่ย เฮ้ยเอ็มมีระเบิดเปล่า
มี
ทำลาย castle ได้ป่ะวางดิปุ่ม
ใช่
เสี่ยงดูเสี่ยงดูลองดู ถ้าเป็นเกมลูกหลานเหลนโหลนของ Minecraft จริงแล้วก็ เสียไปฟรีๆเลย ไปไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง เฮ้ยเรามีทักษะในการปีนอยู่ โอเค โอเคโอเคทันไหมทันทันเว้ยทันเว้ยทันเว้ย มันต้องไปแวะตรงนั้นก่อน โอเค แล้วทางไหนต่อเนี่ย มันต้อง เอ่อขึ้นมาทางนี้ เฮ้ย จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปีนปีนปีนอ่านี่
ไหนไปทางไหนต่อนะ
เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญตรงหลังตรงต้นไม้มันจะมีทางขึ้นอยู่
ไหนอะ
Sandora Castle มาถึงแล้วอ่ะให้ฆ่าบอสอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เราจะมาทางนี้ทำไมในเมื่อด้านบนก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
ไปไม่ถูกแล้วน่ะ
เฮ้ยจะปุ๊บตกโอ้โห ตกเลย ตกมาด้านล่างเลย
โหบอสออกอยู่นู่นอ่ะไปฆ่ามันเร็ว
แล้วฆ่ายังไงอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าออกธรรมดา
อ๋อมาเลยมาเลยมาเลย ฆ่าอย่างละตัวคุณใช้ไอ้นี่เดี๋ยวผมสตันใส่
ไอ้พวกนั้นมันตายหมดแล้วมั้ง ฝั่งลายเยอะขนาดนั้นอ่ะ
แง่ละเนี่ยผมอยู่หน้าประตูเนี่ย ผมอยู่หน้าประตูแล้วนั่งรอคุณอยู่
เฮ้ย ผมรู้วิธีเข้าแล้ว
หืม
ผมรู้วิธีเข้าไปแล้ว
รู้วิธีเข้าแล้ว
ผมต้อง stealth เข้าไป
เดี๋ยวผมคุณก็เข้าไปก่อนเดี๋ยว แต่ผมเคยฆ่าบอสแล้วทำให้บอสบั๊กก็หนึ่ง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 ตัวนะ เคยทำให้บอสบั๊กมาแล้วครั้งหนึ่ง หกโมงแล้วฮะเอ็ม
ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
โอ้อากาศหนาวมากตอนนี้ผมยี่สิบเจ็ดองศา ค่อยๆไปครับ There's nothing special
โหมัน stealth ยากมากเลยในเนี้ย
ตรงนี้จัดการ โอ้ขวา
อ๋อ ถ้าเกิดเปิดไฟอาจจะ stealth ยาก
คุณเดินไปเลย คุณไปก่อนเลยด้านขวามือห้ามเลี้ยวซ้ายนะ ห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายพวกมันอยู่เยอะเลย
ผมจะลองดูว่ามันจะเห็นหรือเปล่าถ้าเกิดผม stealth อย่างนี้
คุณเดินทีละกด W T W อ่ะ เห็นไหม
เฮ้ยไม่เห็น
เอ้ยไม่เห็นเว้ย เห็นแล้วล่ะ <laughs> แล้วทำไงเนี่ย quest มันก็มีแค่อันเดียวเฮ้ยเฮ้ยเอ็มเอ็มลากมันมาเจอเพื่อนแล้วเอ็ม
เฮ้ย อ้าวมันหายไปละ
กลุ่มเดิมพวกกลุ่มเดิมผมกด
Come on baby
คุยแล้ว
Come on baby
เฮ้ยพวกกลุ่มเดิมเว้ยพวกพวกกลุ่มเดิม เฮ้ยแล้วมันจะเกิดไหมเนี่ยเอ็มที่ฆ่าฆ่าไปมันจะเกิดที่เดิมไหมเนี่ย
Come on อ่า
เกิดปะไม่ไม่เกิดแล้วใช่ปะ
ไม่เกิดไม่เกิด
อ่าและโอเค
โอ้มันชาร์จได้ด้วยชาร์จบูมแมลง ไม่เก็บหมดเลย
Receive a thirty-seven copper ไอ้พวกนี้ไปแล้วอ่ะไอ้พวกนี้ไปแล้วอ่ะ เร็วๆเอ็มล่อคุยให้มันพวกมันอยู่เร็วๆเร็วๆโอ้ยกินน้ำยังไม่หมดเลยนี่หว่า
ทำไม เฮ้ยได้ชุดเกราะใหม่เว้ย
เมจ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  เฮ้ย power สิบสี่ ชุดเกราะใหม่เหรอ แต่ที่ใช้อยู่ก็ เอช พี สิบสี่ อันนี้ armor หนึ่งจุดหนึ่ง เลย เราถามว่าไหนดีกว่านี่ก็ไม่รู้กันแต่ว่ามันก็มีบอก มีคลิปบอก เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เอ็มเร็ว
เฮ้ยผมได้ดาบเหล็กอะ
เร็วไปล่อมันมาเร็ว Reliable
พี่พี่
อะไร
คัดแป๊บดิ
ทำไม
ปวดขี้
อ๋อไป <laughs> โอเค